สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนนะเดี๋ยวผมจะมาแจกสติกเกอร์ให้น้องเขานะอันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นคนถือกล้องแล้วก็ให้เพื่อนไปแจก เอาไป ไปเลย ตอนนี้นะก็เหมือนจะใช้เป็น ชุดแบบพิฆาตอสูรนะผมก็ใส่อยู่ก็ ใส่ของเนซึโกะอยู่ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังจะเดินไปแจกน้องเขาอยู่ โอเคงั้นก็ไปดูกัน ก็อาจจะปวดนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องสนใจเลยมาก
ไอ้หวาน ไปจะกลับบ้านคือร้านพี่ เออหนูขออีก เออแต่ครั้งเดียวปสี่หมดแล้ว
พี่แจกทำไมอะยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์เลย
วันวาเลนไทน์วันอาทิตย์แต่พวกพี่จะแจกวันจันทร์อาทิตย์หน้าอย่าลืมเตรียมมาด้วยนะ อย่าลืมนะฉันจะแจกลูกอมแล้วอาทิตย์หน้า
อะไร ทำไม
เดี๋ยวจะแจกลูกอมน้องเขาตอนอาทิตย์หน้าไม่
ใช่ค่ะ
แจกลูกอมเฉยๆไม่ต้องสนใจ จะเริ่มไปก่อนเลย
เฮ้ยสติกเกอร์ ตามติชีวิตเพื่อน
หยุด
สติกเกอร์ติดหัว <laughs> ติดผม
โอ้ยเหี้ย
โอ้สติกเกอร์ติดหัว
เหรอ
นะ
ไอ้พวกนี้มันก็ใช้ได้ถูกเวลามากเลยใช้ไปเติมน้ำน่ะ
หาย
นี่
เอาตกไปแล้ว ไม่เป็นไรไป
วางยา
วางยาใครอีกอะ เขาเดินไวมากเลยนะทุกคน <laughs> รอด้วย กล้องมันสาย ก็ถ้าเวียนหัวก็ไม่ต้องตกใจนะครับ วิ่งแล้ววิ่งอีกนะทุกคน
แปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อน
ไป
ใครอีกอะ
คุณครูเอนะครับและครูวัชราภรณ์นะครับ
กล้องมีสั่น
ครูเอนะครับและครูวัชราภรณ์นะครับเรียนเชิญที่ห้องประชุมเลยนะครับ
ตรงนี้
คุณครูเอนะครับและครูวัชราภรณ์นะครับเรียนเชิญที่ห้องประชุมเลยนะครับ
ยังไม่ถึงแต่พี่ก็จะแปะ
เอามาจากไหนอะพี่
เป็นไง
น้องอันดานะครับน้องอันดา น้องอันดานะครับรถประจำมารอรับแล้วนะครับน้องอันดา น้องอันดานะครับน้องอันดา
พี่โนบุรอด้วย กิวกลับบ้านไปแล้วนะทุกคน ส่วนเซนที่ซื้อก็หายไปแล้ว
ในนี่คือกลับบ้าน
ก็เหลือพวกเราสองคน
น้องมาเลยพี่ค่ะ
ผมไม่อยากเอาดูไหม ฮะ อยากเอา
ไปตู้เหรอ
หอมดูน้ำหอมดี
น้องอันดานะครับน้องอันดา
น้ำตกแล้ว
น้องกันนะครับน้องกัน กันปหนึ่งนะครับน้องกันปหนึ่ง เราก็จะมารอรับแล้วนะครับน้องกัน น้องกันปหนึ่งนะครับน้องกันปหนึ่ง
แกขายาวอ่ะ
เราก็จะมารอรับแล้วนะครับน้องกัน
ขาเราสั้นนี่หว่าโอ้เดี๋ยวเรามาแป๊บนึงนะ ไอ้น็อตอะ
น้องการปหนึ่งนะครับน้องการปหนึ่ง
เอ๊ะ แล้วมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย
น้องการปหนึ่งเราก็จะมารอรับแล้วนะครับน้องการ
มีวิทยาศาสตร์ด้วยโลกไหม
ทำไมหรอ
ของเราอยู่ที่ผู้กันอะ
ทำไม่เป็นอ่ะหรอ
เรายังทำไม่เสร็จเลยทำ
กูก็ทำไม่เสร็จ
ห้าหน้า
ก็ทำไม่เสร็จหรอ
ให้ใจตรงไหน
พอเราถ่ายเย็นๆเด็กมันจะเลือนหายไป
น้องไตเติ้ลนะครับน้องไตเติ้ล น้องไตเติ้ลผู้ปกครองมารอรับแล้วนะครับน้องไตเติ้ล
ทุกคนเดี๋ยวไปอีกแป๊บนึงผมก็จะกลับบ้านละ
ถ้าเอาตรงๆนะพวกเราอ่ะ
อ่ะฮะ
จะจะถามน้องเขาว่าน้องเขาชอบตัวละครอะไรชอบตัวอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบถามว่านี่คือตัวอะไรเงาอะไร
อ่ะฮะ
น้องการปหนึ่งกลับ
อ่ะ
แต่มันไม่มีเวลาจะถาม
บ้านนะครับน้องการปหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วพวกเราก็ทำคลิปช้าด้วย
แกเราอยากแจกบ้างอ่ะถือกล่อง
ไปให้ไป
เอาเอาแถวบนให้หมดใช่ไหม
เอาแถวบอลให้หมดก็พอ
มาเร็ว
กล้องสั่นนะวิ่ง ไปฝั่งนู้นนี่จะมาฝั่งนี้ทำไมฝั่งนี้มันแจกหมดแล้ว
แล้วตรงนี้เราก็อ้อมไปตรงนี้
นี่กลับมา ฟังคำสั่งชิโนบุบ้าง นี่
นะ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเด็กเยอะไปสนามปุ้มปะ
ตรงนู้นเหรอ
ไปสนามโรงเรียนนู่นโอ้ยกล้องย้อนแสง
กล้องก็ต้องย้อนแสงอยู่แล้วให้มันเป็น
เจอกันอีกทีก็น่าจะประมาณถ้าพวกเราจะลงคลิปอีกนะ
อ่ะ
พวกเราจะลงกันประมาณ
วันศุกร์
ไม่อะวันจันทร์ จันทร์หน้า
ใช่ใช่วันจันทร์
เออแจกตรงเนี้ยแหละแจกไหม
นั่นไงเด็กเพียบเลยไปไปดู
ไป
แต่กิจกรรมให้จบก่อนตอนไหน
เนี่ย พวกแต่ถั่ว พี่แปะไว้ก่อนเพื่อพี่ฝากไว้นะคะน้องค่ะ
ถ้าพี่ไม่เชื่อผมแม่ ไปไปแกล้งไอเวทกัน
เว้ยมันเล่นอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
มันไปไหนอ่ะ มันไปอยู่กับมันไปอยู่
เดินมา
ยี่ตรงแดงมากเลย
ไม่ใช่วาเลนไทน์เพราะพี่ก็จะแปะค่ะผม
อ๋อแบบวาเลนไทน์เพราะอะ
ก็วาเลนไทน์วันอาทิตย์จะถีกับพี่ไหม
ฮะอะไรนะ
วาเลนไทน์มันเป็นวันอาทิตย์อะ
ไหนของเราอะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไปนู่น ไปนู่นไปนู่น
น้อง
เร็ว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 แปะกูมาแปะกูมาแปะกูมาเร็วเร็วกูจะกลับบ้านแล้ว
น้องลูโน่ปสองนะครับน้องลูโน่ป
กดกด
ทุกคน
แปะกูเลย
สอง
ตอนนี้พวกเราก็แจกหมดแล้วนะงั้นก็
น้องลูโน่นะครับน้อง
บ๊าย
ขอละ
ลูโน่รถประจำมา
บาย
บ๊าย
รอรับแล้วนะ
บ๊ายบ
บาย
ครับน้องลูโน่
าย
บ๊ายบาย